A-Train เจ้าของฉายามนุษย์ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก หนึ่งในสมาชิกของทีม The Seven ผู้ยิ่งใหญ่ แต่เบื้องหลังเขาคือฆาตกรที่จะพรากแฟนคุณไปจากมือของคุณ อ๋อโทษทีมือยังอยู่ เด็กส่งยา และยังเล่นเองด้วยนะครับ แต่ทำไมกันล่ะ ทำไมในซีซั่น 4ทุกคนถึงพร้อมที่จะให้อภัยเขา และหวังว่าเขาจะรอดไปได้ในสถานการณ์วายป่วงที่กำลังจะเกิดขึ้นทั้งที่มีแต่ธงปักเต็มไปหมดเลยนะครับ คำเตือน ในคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาที่รุนแรง รวมถึงภาพที่ก่อให้เกิดการคลื่นไส้และอาเจียนได้ ใครที่มีความเสี่ยงขอให้งดรับชมนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าเราลองมาคิดดูดีๆนะครับ ตลอดระยะเวลา 4 ซีซั่นเนี่ย ผมว่าตัวละครที่ดูเติบโตที่สุดเนี่ย อาจจะเป็น A-Train ก็ได้นะครับ โดยในซีซั่น 1 ช่วงเริ่มเนี่ย เขาพยายามจะนำเสนอ A-Train มาในรูปแบบแบบว่าเลวเลวจริงๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะติดยาฆ่าผู้หญิงแบบกระทืบด้วยนะครับ และยังเห็นแก่เงินอีก ชื่อเสียงเงินทองเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเขาเลย โดยจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงเขาเนี่ยก็คือช่วงตอนสุดท้ายของซีซั่น1ครับ โดยต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ย A-Train มีความจำเป็นที่ต้องฆ่าแฟนสาวของเขาอย่างป๊อปคลอเพราะเธอนะครับดันทำเรื่อง Compound V รั่วไหล ซึ่งก็ ไหลใครไม่ไหล ดันไหลไปกลุ่ม The Boys ทำให้เขาเสียใจมากครับ เพราะว่าเขาเคยบอกว่าเธอคือสิ่งดีๆ สิ่งเดียวในชีวิตเขา ซึ่งกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้เราได้เห็นฉากต่อสู้ระหว่างเขาและสตาร์ไลท์ครับ แต่ก่อนที่จะได้รู้ผลเนี่ยลูกพี่ผมก็ดันหัวใจวายแล้วก็ล้มไปเลยเพราะเขานะครับดันมาใช้ Compound V เกินขนาด และเหตุผลที่ต้องใช้ก็คือเขาก็ต้องรักษาไว้ครับซึ่งความเร็วของเขา ตอนนี้ถ้าไม่ใช้เขาก็ไม่ใช่ที่หนึ่งอีกต่อไปแล้ว แต่ด้วยความที่ฮิวอี้และสตาร์ไลท์เนี่ยเป็นคนดีนะครับ สุดท้ายก็ยอมที่จะเรียกคนมาช่วย แล้วก็ทำให้ A-Train รอดจากสถานการณ์นี้ไปได้
You're awake. Fantastic.
แล้วถามว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นยังไงอะล่ะครับอย่าลืมว่า The Seven นะครับมันคือทีมฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เพราะฉะนั้น A-Train เนี่ยบุรุษที่วิ่งเร็วเป็นอันดับ 2 ของโลกเนี่ยคงไม่มีสิทธิ์ในการอยู่ใน The Seven ได้แล้ว นอกจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับ A-Train ดูเป็นเหยื่ออารมณ์ของทุกสถานการณ์ไปหมดเลย ไม่ว่าจะโดนข่มขู่ได้อย่างง่ายดายโดย Starlight หรือว่ากำลังจะโดนตัดบทในหนัง The Seven และกำลังจะถูกไล่ออกจากทีม
The fuck?
น่าสงสารเลยทีเดียวเชียว แต่ในภายหลังนะครับในซีซั่น2เนี่ยพอเขามีหลักฐานชิ้นหนึ่งที่สามารถแฉ Stormfront ได้เนี่ยเขาก็เอาไปให้กับ Starlight นะครับ
Some shit birds.
แต่ก็ไม่ใช่การกระทำเพื่อความดีงามหรืออะไรทั้งนั้นเลย เพราะสิ่งที่เขาทำนะครับก็ทำเพื่อเหตุผลส่วนตัวล้วนๆ
Holy shit.
แต่ทำน้อยก็ยังดีกว่าไม่ทำนะครับ และนั่นก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เขากลับเข้าทีม The Seven ได้อีกครั้งหนึ่ง
Fuck yes!
ด้วยความช่วยเหลือจากโบสถ์ The Collective นะครับ แต่ก็ใช้เวลาไม่ทันไรความชิบหายก็กลับมาฉายที่ลูกพี่ผมต่ออีกครั้งเลย ไม่ว่าจะเป็นการที่ถูกจี้เอวและแข่งจ้องตากันที่โถงทางเดินกับโฮมแลนเดอร์
I'm sorry.
โดนปฏิเสธโปรเจกต์ที่อุตส่าห์คิดมาอย่างดี ละมั้ง และถูกมองว่าเป็นตัวตลกในกลุ่มของ The Seven โดย Homelander เนี่ย ทุกคนก็คิดว่าเขาคงจะเริ่มที่จะแบบว่าเข้าสู่ด้านที่เป็นคนดีขึ้นมาแล้วใช่ไหม แต่เปล่าเลยครับ เขายังดักดานพาชิบหายอยู่
Is that a video game about the slave trade?
Some powerful stuff.
โดยซูเปอร์โซนิกที่อยู่ในสถานการณ์ที่ได้เห็นว่า A-Train เนี่ยถูกข่มเหงและทารุณโดย Homelander อยู่เนี่ยเขาก็เข้ามาชวนนะครับให้ A-Train เนี่ยเข้ามาร่วมกันก่อกบฏร่วมกับเขากับ Starlight ในการต่อต้าน Homelander แต่แทนที่ลูกพี่ผมจะร่วมมือด้วยเขากลับปากโป้งเอาไปฟ้อง Homelander เป็นเหตุให้ซูเปอร์โซนิกเนี่ยไปคุยกับรากมะม่วงก่อนวัยอันควร เพื่อเรียกคะแนนความเชื่อใจจาก Homelander กลับคืนมา ซึ่งเป็นที่มาของหนึ่งในประโยคที่ Starlight พูดกับ A-Train นะครับ
Fucking coward. Why are you so desperate to be with people who hate you?
ซึ่งผมมองว่านี่เป็นประโยคที่ทำให้เขาฉุกคิดได้อีกระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะนี่เป็นโอกาสที่ดีและแท้ๆที่เขาจะได้ทำอะไรที่มันดีจริงๆ แต่เขาก็ยังต้องการการยอมรับจาก Homelander อยู่ดี ซึ่ง Homelander ก็ไม่ได้เคยจะเห็นหัวเขาเลยนะครับ แล้วมันก็เป็นหนึ่งในคอนเซปต์ของซีซั่น3นั่นก็คือ A-Train เนี่ยไม่ว่าทำอะไรเนี่ยมันก็จะแย่ลงเสมอเลย และในสถานการณ์ต่อมาครับ เมื่อ A-Train ได้พิสูจน์แล้วว่าเขายังเป็นพันธมิตรที่เชื่อใจได้อยู่เนี่ย Homelander เลย approve กับ Ashley ให้เขาเนี่ยได้ทำโปรเจกต์ที่เขาต้องการครับ ซึ่งอย่างแรกที่เขาได้เนี่ยก็คือการได้พบกับ Blue Hawk ครับและต้องเกริ่นก่อนนะครับว่า Blue Hawk เป็นฮีโร่จอมเหยียดผิว เคยไปก่อคดีทำร้ายคนผิวสีมาก่อน โดยอ้างว่ามันเป็นการลาดตระเวนจึงรอดจากคดีมาได้ A-Train เลยอยากที่จะดึงตัว Blue Hawk เนี่ยครับมาทำการขอโทษออกสื่อต่อหน้าชุมชนของคนผิวสี แต่ไม่วายนะครับที่เขาจะ คนผิวสีที่อยู่ในงานครับ ซึ่งช่างโชคร้ายนะครับที่เหยื่อหนึ่งในนั้นเนี่ยคือพี่ชายของ A-Train คนที่ฝึก A-Train มาตั้งแต่เด็กครับ เป็นผลให้เขาเนี่ยเป็นอัมพาตครึ่งล่าง ซึ่ง A-Train รักพี่ชายและครอบครัวเขามากนะครับ ผนวกกับ Blue Hawk เนี่ยที่ได้โบยไปที่กลุ่มคนผิวสีว่าเป็นฝ่ายที่เริ่มก่อน ความโกรธเกรี้ยวแล้วก็เลยแบบก่อตัวขึ้นในใจเขาแล้ว เพราะนี่ก็เป็นหนึ่งในครั้งหนึ่งที่เขาเนี่ยทำอะไรมันก็แบบแย่ลงเสมอ และราคาในครั้งนี้ก็คือการที่พี่เขาเนี่ยจะไม่สามารถเดินได้อีกตลอดชีวิต
Your saves were never real.
พอได้โอกาสลูกพี่ผมก็เลยจูง Blue Hawk แล้ววิ่งไปด้วยกันเลยครับ ซึ่ง Blue Hawk ก็สงสัยน่าจะวิ่งผิดท่าเรียบร้อยเลย ซึ่งก็ทำให้ A-Train เนี่ยโรคหัวใจกำเริบแล้วก็ล้มไปเลยครับตรงนั้น แต่ก็ไม่ตายนะครับ เพราะชะตาดันมาเล่นตลกทำให้เขาได้หัวใจของ Blue Hawk มาแทนหัวใจที่ล้มเหลวของเขาครับเป็นเหตุให้เขากลับมาวิ่งได้เต็มที่อีกครั้งหนึ่ง แต่ลูกพี่ผมก็ดูไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่นะครับที่ได้หัวใจของ Blue Hawk มาแทน และเมื่อพี่ชายของ A-Train เนี่ยเขาได้รับข่าวว่า Blue Hawk เนี่ยเสียชีวิตแล้ว เขาก็เหมือนรู้ได้ทันทีเลยครับว่าเป็นฝีมือของ A-Train พอได้มาเจอหน้ากันเขาจึงต่อว่าน้องชายของเขาอย่างหนักเลยครับ แต่ A-Train ก็อ้างขึ้นมาว่าสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยเขาก็ทำเพื่อครอบครัวของเขานะครับ ซึ่งพี่ชายของเขาก็ปฏิเสธแล้วก็บอกว่าสิ่งที่ A-Train ทำทั้งหมดเนี่ยก็ทำเพื่อตัวของเขาเองทั้งนั้น ถึง A-Train จะแก้ตัวยังไงนะครับ จุดนี้ก็ไม่มีอะไรที่ A-Train จะแก้ตัวกับพี่ชายของเขาได้อีกแล้ว และก็ถูกไล่ออกจากบ้านไปครับ และหลังจากนี้ก็คงเรียกได้ว่าเป็นจุดต่ำที่สุดแล้วก็ว่าได้ครับ เพราะว่าตอนนี้เขาไม่มีทั้งคนรัก ไม่มีทั้งครอบครัว และยังเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดที่อยู่ในใจของเขา ซ้ำเติมกับเหตุการณ์ที่เกิดแต่ละอย่างในซีซั่น 4 เนี่ย ที่ดังที่สุดก็คงเป็นฉาก นี่ครับ
Blow A-Train.
ถึงแอชลีย์จะดูชอบใจมากก็เถอะ และผ่านไปไม่นานนะครับ ก็ถูกสั่งให้ฆ่าคนบริสุทธิ์อีก 3 คน เพราะเอาศพเหล่านั้นเนี่ยไปใส่ร้ายกลุ่ม Starlighter อีกด้วยนะครับ ถึงจุดนี้คงเรียกได้ว่ากลายเป็นจุดแตกหักของเขาจริง ๆ แล้วครับ เพราะสีหน้าและแววตาของเขาเนี่ยฟ้องแล้วว่า เขาไม่ไหวแล้วครับกับเรื่องพวกนี้ จึงถึงเวลาที่เขาจะได้กลับตัวจริง ๆ สักทีครับ โดยเริ่มจากการที่เขานะครับแอบไปเอาหลักฐานที่อยู่ของ Starlighter 2 คนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยไปให้ฮิวอี้กับ Starlight ครับ มันจึงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับ ที่ทำให้เขาเริ่มเปลี่ยนมาทำความดีมากขึ้นครับทำให้ Starlighter 2 คนนั้นนะครับรอดจากคดีมาได้แล้วก็ถูกปล่อยตัวออกมา โดยที่เขานะครับก็อ้างว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็ทำเพื่อขอบคุณฮิวอี้และ Starlight ที่แบบไม่ได้เดินเข้าไปซัดหน้าเขาระหว่างที่เขากำลังโม้อยู่กับหลานๆของเขาครับแต่ Starlight ก็ตอบไปว่า
Thank Huey. I would have blasted the shit out of you, and you would have deserved it.
Yeah, I agree.
ฉากนี้คงเป็นการย้ำได้ดีครับว่าตอนนี้ A-Train เขาเกลียดตัวเองแค่ไหน เพราะมาถึงจุดนี้นะครับเราคงสังเกตได้แล้วนะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็ทำเพื่อบรรเทาความรู้สึกผิดที่มันอยู่ในใจของเขาทั้งนั้นเลย และหวังว่าเขาจะได้รับการให้อภัย แม้สักนิดก็ยังดี และเมื่อมาเธอร์สมิลเนี่ยครับทราบว่า A-Train เนี่ยเป็นคนเอาหลักฐานเหล่านี้มาให้เนี่ยจึงนัดเจอกับ A-Train และเสนอทางในการกลับตัวให้กับเขาครับ ซึ่งเราต้องมาคุยกันก่อนว่ามันโคตรเสี่ยงเลยนะครับที่ A-Train จะทำเรื่องพวกนี้ เพราะตอนนี้ใน The Seven เนี่ยมีเซจมนุษย์ที่ฉลาดที่สุดในโลก ร่วมมืออยู่กับ Tek Knight ซึ่งถ้าใครดู Gen V มา จะทราบว่า Tek Knight เนี่ยมีความสามารถในการล้วงความลับที่เก่งมากๆเลยครับ บวกกับโฮมแลนเดอร์ซึ่งตอนนี้ไม่มีใครคาดเดาเขาได้แล้วนะครับ นี่ยังไม่พูดถึงสมาชิกปกติของทีม The Seven หรือว่าแซมและเคทที่มาร่วมมือด้วยอีกนะ ชายที่เร็วที่สุดในโลกก็คงไม่มีทางต่อต้านพวกเขาได้ครับ และถึงแม้เขาจะบ่นบ้างอะไรบ้างนะครับ จากความเสี่ยงที่เขาต้องแบกรับเนี่ย เขาก็ยังคอยช่วยกลุ่ม The Boys อยู่ไม่ห่างเลยนะครับ และแต่ละอย่างที่เขาทำนี่ก็โคตรสุ่มเสี่ยงมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่ไปเอา Compound V เนี่ยมาให้ฮิวอี้ซึ่ง Compound V เนี่ยมันอยู่ในห้องของโฮมแลนเดอร์และยังช่วยฮิวอี้จากโฮมแลนเดอร์ไว้อีกด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเรามองในมุมที่ว่าฮิวอี้คือหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เขาต้องฆ่าแฟนสาวของตัวเองเนี่ย มันถือว่าเป็นการกระทำที่ น่ายกย่องนะครับที่สามารถให้อภัยคนที่คุณแค้นขนาดนั้นได้เนี่ย แถมยังคอยปล่อยข่าวภายในจาก The Seven เนี่ยให้กลุ่ม The Boys เป็นช่วงๆด้วยนะครับ และพอ The Seven ทราบแล้วว่าข้อมูลภายในมันเริ่มรั่วไหลอย่างเงี้ย พวกเขาก็เริ่มที่จะตามหาหนอนบ่อนไส้ที่อยู่ภายในครับ แต่ A-Train ก็ยังรอดไปได้นะครับ จากการช่วยเหลือของแอชลีย์ที่ไปใส่ร้ายคาเมรอนโคแมนแทน ซึ่งอีตาคาเมรอนโคแมนเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ แต่ก็โดนเก็บไปตามระเบียบ ยิ่งเป็นแบบนี้ A-Train เนี่ยยิ่ง panic ใหญ่เลยนะครับ ถึงขนาดที่ต้องวิ่งไปต่างเมืองเพียงเพื่อแค่ที่จะแบบคุยโทรศัพท์กับ MM เท่านั้นเอง และถึงสถานการณ์จะเป็นแบบนี้ก็ยังคอยช่วยอยู่ไม่ห่างอยู่ดีนะ โดยที่ฉากสำคัญที่สุดเนี่ยมันคือฉากที่เขาได้ช่วยชีวิต MM ไว้ที่คฤหาสน์ของเทคไนท์ครับ ซึ่งมันเกิดจากการที่ MM เนี่ยเกิด Panic Attack กำเริบ คิมิโกะจึงไปขอความช่วยเหลือจาก A-Train เนี่ยให้พา MM ไปส่งโรงพยาบาลให้หน่อย ซึ่งก็ตามสูตรนะครับ ลูกพี่กูก็จะมีอีดออดนิดๆหน่อยๆ แต่ก็สุดท้ายก็ยอมไปส่งให้เพราะว่าคิมิโกะพูดถึงลูกสาวของ MM ขึ้นมาครับ และเมื่อไปถึงที่โรงพยาบาลนะครับ ทันทีที่ A-Train วาง MM ลงกับเตียงเนี่ยเขาก็เหลือบไปเห็นเด็กคนหนึ่งครับ ไม่ได้มีกล้อง ไม่ได้มีแฟนคลับคอยกรี๊ดมีแค่เด็กคนหนึ่งเท่านั้นครับ ที่เห็น A-Train เนี่ยพาคนมาส่งที่โรงพยาบาล และเด็กคนนั้นก็ได้ยิ้มออกมาครับ เป็นรอยยิ้มเพื่อชื่นชมฮีโร่ที่อยู่ตรงหน้า เด็กคนนั้นอาจไม่รู้ครับ แต่รอยยิ้มนั้นอ่ะคือรอยยิ้มที่มีความหมายกับ A-Train มากนะ เพราะนี่คือครั้งแรกที่ทำให้เขาได้สัมผัสกับ
Like I was a hero.
ทั้งที่เขานั้นรักในชื่อเสียงและเงินทอง แต่รอยยิ้มของเด็กคนนั้นเนี่ยกลับเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขที่สุดเลย มีความสุขกว่าทุกอย่างที่เขาทำมาเพื่อวอตอีกนะครับ กลายเป็นความรู้สึกที่โคตรทรงพลังเลยอะฉากนี้ไม่มีคำพูดสักประโยคเลยนะครับกลับเป็นหนึ่งในฉากที่ผมชอบที่สุดในซีรีส์เลย แล้วมันก็ทำให้เราคิดได้นะครับ ว่า A-Train เนี่ยก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่ง คนที่บังเอิญได้อำนาจมา แล้วก็ต้องการที่จะรักษาอำนาจนั้นไว้ ใช่ครับ หลายอย่างที่เขาทำน่ะ มันมีทางออกที่ดีกว่านี้ครับ เขาไม่ได้เลวครับ เขาแค่โง่ โง่ที่เชื่อฟังคนผิดพวก โง่ที่ใช้พลังผิดวิธี ในโลกที่พลังเป็นใหญ่ อำนาจและชื่อเสียงคือทุกอย่าง คนที่บังเอิญได้พลังมาและต้องการที่จะรักษามันไว้เนี่ย มันผิดขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมครับ ว่าคุณจะให้อภัยเขาไหม ผมไม่ได้บอกให้คุณลืมสิ่งเลวๆที่เขาทำมานะครับ แต่ผมก็อยากให้คุณจำไว้ด้วยว่า เขาก็เคยทำในสิ่งที่ดีๆเหมือนกัน และทุกคนควรจะได้รับโอกาสที่2ครับสำหรับวันนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ